อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ยืนยันแพ็ค Epic ที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่ 18 เดือนที่ 11 2024 สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เราจะมายืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์ที่ 18 เดือน 11 2024 นะครับก็พบกับผมเหมือนเดิมนะ kaling นะครับก่อนที่จะไปยืนยันนะครับว่ามีนักเตะคนไหนเข้ามาบ้างนะครับใครที่ไม่มีทองรอจัด Epic นะครับผมขอแนะนำเลยครับจูนมิโกะครับอย่าลืมไปจัดนะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรนะครับทุกคนโดย Epic ที่เข้ามาในวันจันทร์นะครับหลายคนน่าจะรู้แล้วนะว่ามีนักเตะคนไหนบ้างแต่อันนี้ผมมายืนยันให้อีกทีนะครับว่านักเตะ3คนนี้จะเข้ามานะครับนักเตะ Epic 3คนนี้จะเข้ามาพร้อมกับการ์ดไฮไลท์นะครับผม โดยนะครับจะนำทัพมาใครบ้างมาชมกันเลยครับผม นำทัพมาโดยนะครับโรเบโตคาร์ลอสร่าง Edge Crossing ร่างนี้น่าจะเป็นคาร์ลอสที่เปิดบอลแม่นที่สุดนะครับใครที่เป็นชอบแบ็กสายเกมรุกนะครับบุกมันๆเปิดบอลแม่นๆเข้าหัวเท้าหนักๆเท้าแรงๆผมบอกเลยว่าต้องโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้แล้วครับผม แล้วก็ตามมาด้วยกับสมุนเนี่ยเรียกว่าสมุนได้ไหมเพื่อนนะครับผมนะครับอีก2คนนะที่อยู่ในสีเสื้อคนละสีเสื้อนั่นก็คือจากสโมสรบาร์ซ่านะโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้จะเป็นร่างมาดริดนะ นั่นก็คืออัลเบิร์ตเฟรันนะครับแล้วก็ทางด้านเอดิสันใช่ป่ะไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะเอมิลสันนะครับตัวนี้นะนี่นะครับเป็นกลางรับสไตล์ anchor man นะครับนะตัวนี้ anchor man นะครับโรเบโตคาร์ลอส attacking fullback นะตัวนี้เป็น destroyer มาในตำแหน่ง CB นะครับผม สกิลพิเศษจะมีทางด้าน สกิลพิเศษนะครับจะมีทางด้านนะครับโรเบโตคาร์ลอส Edge Crossing นะครับแล้วก็ทางด้านเอ็ดวิลสันนะจะเป็น Fortress นะบอกเลยว่า ใครที่ขาดกลางรับ anchor man สไตล์แบบจ่ายบอลยาวได้ด้วยนะผมแนะนำนะตัวนี้เก่งนะครับสำหรับผมเล่นมาแล้วนะแบบหมายถึงไม่ใช่ร่างนี้นะร่างก่อนหน้านะเก่งนะผมเคยใช้เป็นตัวหลักยาวๆนะแล้วก็แบ็กเกมรุกนะผมบอกเลยว่า ต้องโรเบโตคาร์ลอสเท่านั้นนะฝั่งซ้ายนะเท้าหนักเปิดบอลดีโค้งเข้าหัว Edge Crossing นะตัวนี้บอกเลยโคตรแจ่มแน่นอนนะครับแล้วก็อัลเบิร์ตแฟรันครับนะครับ CB สาย destroyer ตัวเข้าปะทะมีความเร็วนะข้อเสียจะเป็นทางลูกกลางอากาศนะเพราะว่าส่วนสูงก็ได้มาน้อยใครบอกเลยว่า ใครที่เป็นสายสาวกบาร์ซ่าหรือสาวกมาดริดนะไม่ควรพลาดนะเก็บทองรอเปิดกันได้เลยนะก็มานี่นะสำหรับ Epic 3 ตัวนี้ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะว่า Overall จะดันประมาณเท่าไหร่นะผมคาดการมาประมาณอัลเบิร์ตเฟรันนี่ตีผมให้ประมาณ104 105นะส่วนโรเบโตคาร์ลอสน่าจะประมาณ100 100 105ได้นะ104 105เหมือนกันนะครับเอ็นมิลสันนี่ผมให้ประมาณ102 103แล้วกันนะครับผมสำหรับ DMF ตัวนี้นะแต่ผมว่าโอเคนะค่าพลังเขาสมดุลดี มากับพวกการ์ดไฮไลท์เหล่านี้นะครับใครที่อยากจะเปิดก็มาดูกันให้ดีนะว่ามีตัวที่ตัวเองอยากได้หรือเปล่านะก็ใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้หรือว่ากด repost คลิปนี้ก็ขอให้แบบสุ่ม100ทองออกนักเตะที่ตัวเองอยากได้นะถ้าเพื่อนๆเปิดนะครับ900ทองแรกเพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการยืนยันแพ็ค Epic ที่จะเข้ามาในวัน จันทร์นี้นะครับหลังประมาณ9โมงเช้านะจะมีนักเตะ Epic 3 คนนี้เข้ามานะเพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาดูสำหรับวันนี้ kaling ขอบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะใครที่ชอบคลิปยืนยันแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันเด้อสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ